พ่อใกล้จะเป็นอิสระแล้ว
ไอ้แก้ว พ่อต้องไปฉีดให้น้องด้วยนะ ให้เป็นโยโรเลย แม่ไปฉีดเร็วๆเนี่ย ไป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  แม่แม่พ่อเสร็จแล้วโอเคอะไร
ดุแล้วนะ
เอ้ยยะ
เออ
นะ
ถ่ายคลิปส่งให้ teacher ตัวจริงดู
ได้ได้ เป็นดราม่า พ่อเก่งมาก แม่มาฉีดเร็วๆแม่